WhatsApp Messenger 101 สอนวิธีการแชทบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมงผมไผ่นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการแชทนะครับ โทรหรือว่าวิดีโอคอลนะครับ บนโปรแกรม WhatsApp นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist นะจ๊ะ สอนวิดีโอนะครับมากมายนะครับ หลายซีรีส์นะครับกว่า 400 ตอนบวกนะครับนะ นะจ้ามาก็ทำการเปิดโปรแกรมครับ แล้วก็เข้ามานะครับหน้าต่างนี้ได้เลยนะครับผม มาส่วนวิธีการแชททำยังไงนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เราสอนวิธีการแอดเพื่อนนะครับ สามารถย้อนไปดูได้ที่ขวามือด้านบนนั่นเองนะจ๊ะ ด้านล่างนะครับจะมีคำว่าเริ่มแชทนะครับ จะมีปุ่มสีเขียวที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ซึ่ง ID นี้ผมแอดแค่พ่ออย่างเดียว <laughs> นะนะ ส่วนมากจะเล่นที่ LINE นะครับ แต่ก็ลงโปรแกรมนี้ไว้นะครับ เผื่อนะครับสำหรับนะ VIP นะจ๊ะ โอเค ก็นะครับ เลือกใครไม่ได้ครับ ก็เลือกพ่อเนี่ยแหละ <laughs> นะกดเข้าไปนะครับนะ ตอนนี้กี่โมงเนี่ย ไปแกล้งเขาไม่ได้เนาะโอเค เมื่อเข้าสู่หน้าต่างนี้นะครับ เราสามารถนะครับใช้เหมือนโปรแกรม LINE เลยนะ ด้านล่างนะก็พิมพ์เข้าไปนะครับนะไม่ต้องคิดเยอะนะครับนะ เหมือนกันนะ ด้านซ้ายนะครับก็จะมีสติกเกอร์ด้วยนะมีสติกเกอร์ด้วยนะเนี่ยนะ เนี่ยนะจ๊ะเนี่ยครับมีกดนะครับพวก favorite ไว้นะครับนะ สามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้ด้วยนะครับ ที่ขวามือนะครับมีปุ่มบวกนะฮะกดเข้าไปเนี่ยครับเราสามารถดาวน์โหลดด้วยนะครับเนี่ยกดดาวน์โหลดไปนะ ดาวน์โหลดไปนะสติกเกอร์นะครับฟรีนะครับนะ นานไหมเนี่ย3 เมก <laughs> ก็เยอะอยู่นะเอ้ยฟรีเยอะน่าเล่นอยู่นะสำหรับแบบนะ ใครจะคุย VIP ก็ใช้ WhatsApp นะฮะคุยกับลูกค้าทั่วไปก็นะ LINE ไปฮะนะแบ่งแยกกันไปนะครับนะโอเค วิธีการดาวน์โหลดไม่ยากนะครับเนี่ยมีละฮ่อแต่ไม่กดนะครับ เดี๋ยวโดนด่า <laughs> ดึกแล้ว <laughs> ส่วนวิธีการโทรนะครับ ขวามือด้านบนเลยนะครับ มีปุ่มโทรด้วยนะมีปุ่มโทรนะครับ จะใช้โทรไหมไม่โทรครับโดนนะโดนบ่นแน่วิดีโอคอลก็ได้นะครับนะโอเค จุด3จุดที่อยู่ด้านบนนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เราสามารถดูรายชื่อก็ได้นะครับ ใช้เหมือนไลน์เลยฮะนะพวกสื่อพวกลิงก์เอกสารนะครับนะครับเราสามารถเซฟได้อะไรได้นะครับ ไม่ยากโอเค ก็ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ